สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่โครงการบ้านสวนคูณรักนะคะ ที่ดินแบ่งขายของเราคลอง 30 ทองหลางบ้านนาจังหวัดนครนายกอีกแล้วนะคะ วันนี้ออนนำเสนอแปลงดีค่ะ แปลงดีนะคะ นี่เลยนะคะ โซนดีนะคะ คือโซนนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นถนนโครงการนะคะ กว้างถึง 8 เมตรตรงนี้เลยนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นนะโครงการจัดชิดติดถนนลาดยางนะคะ และตรงนี้คือท้ายแปลงตรงนี้จะมีพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ที่เราจะยกให้กับสาธารณะนะคะ แล้วคลองตรงนี้เป็นคลองสาธารณะค่ะ เป็นลำรางสาธารณะใหญ่นะคะ ได้บรรยากาศมากๆเลยสำหรับแปลงนี้ ใครสนใจนะคะ ตอนนี้เราขายเสนอขายยกล็อตนะคะ ยกโซนนะคะ รีบด่วนเลยถ้าใครอยากได้ โซนนี้นะคะ รับรองเลยว่าโซนนี้อยู่อย่างลมเย็นๆหันหน้าบ้านไปทางทิศใต้นะคะ แล้วก็ได้บรรยากาศคลอง ติดคลองได้น้ำใช้เพื่อการเกษตร แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ด้านหลังแปลงทุกแปลงเรามีลำรางเพื่อการเกษตรให้ทุกแปลงด้วยนะคะ น้ำไฟพร้อมนะคะ ใครสนใจแปลงดีต้องรีบติดต่อมาที่ 0917895563 ติดต่อออน ยินดีนำชมแปลงทุกวันค่ะ